ก็ถ้าพูดถึง call center เนี่ย call center ก็จะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพที่ทำงานอย่างตั้งใจนะเป็นทีม แล้วก็มีแผนที่ชัดเจนว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไร แผนที่เขาต้องทำคืออะไร และคนพวกนี้เนี่ยคือเขาก็มีเป้าหมายที่ตรงมากๆ ถ้าสถานการณ์มัน เปลี่ยนหรือผิดแปลกไป เขาก็จะตัดทิ้ง แต่เขาจะพยายามใช้ทุกวิถีทางและความสามารถของเขาในการโน้มน้าว ครั้งแรกสุดเลยที่ call center เนี่ยเพิ่งดังขึ้นมา น่าจะเป็นช่วงหลังโควิดมาสัก ปีหนึ่ง ช่วงนั้นพวกเรารู้ว่า สถานการณ์ แล้วก็ทั้งเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ดีทุกที่ทั่วโลกเลย แล้วก็รวมทั้งที่ ประเทศจีนด้วย <coughs> พวกเราที่อยู่ในสายเนี่ยพวกเราก็จะได้ยินคนพูดบ่อยมากๆ ก็คือ เนี่ยตอนนี้สถานการณ์เศรษฐกิจอ่ะมันไม่ดีนะ มันไม่ดีจนขนาดที่ว่ามิจฉาชีพยังไม่มีเงินอ่ะไม่มีธุรกิจอ่ะ คือไม่มีช่องทางการหาเงินอ่ะจน มิจฉาชีพด้วยกันเองอ่ะจะต้อง ออกมาจากประเทศตัวเองเพื่อไปหลอกคนอื่นทั้งที่ความสามารถของพวกเขาอ่ะ ในระดับเนี้ยมันไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าเป็นมิจฉาชีพแบบระดับอินเตอร์ เพราะว่าภาษาเขาก็ไม่ได้ ช่องทางมันไม่ได้ไงคือมันไม่ได้มองแค่ความสามารถในการหลอกเดียวคือมันต้องมีทั้งอะไรนะช่องทางการโอนเงินใช่ไหมแล้วจะหนียังไงจะป้องกันตัวเองยังไง แต่มันก็ทำให้ ไอ้ call center เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในเมืองไทย ซึ่งคนที่อยู่สายจีนก็จะรู้สึกแปลกมากว่าไอ้คำว่า call center เนี่ยมันเกิดขึ้นในเมืองจีนนานมากๆพวกเราก็ แบบบางครั้งอ่ะซื้อซิมไปเพื่อทำธุรกิจไปซื้อของนะไปประสานงาน ซื้อซิมผ่านไปไม่นานก็มีคนโทรเข้ามา คือการได้ติดต่อหรือว่าได้มีปฏิสัมพันธ์กับ call center เนี่ยเป็นเรื่องปกติมากในประเทศจีน แต่ในเมืองไทยมันเพิ่งมาเมื่อหลังโควิดน่าจะปีหนึ่ง และช่วงแรกสุดที่พวกเราได้เนี่ย เดาว่ามันเป็นเพราะว่าข้อมูลของพวกเรารั่วไหลออกไป พวกเราก็ไม่มั่นใจว่าข้อมูลของพวกเราเนี่ยรั่วไหลออกไปจากที่ไหน แต่พวกเราก็พอรู้แหละ ก็ไม่พูดแล้วกันตรงนี้ก้าวข้ามไป ไม่งั้นอาจจะไปพาดพิง นะบางคนคนบางกลุ่ม พวกเราก็ได้รับสาย call center โทรมาจากประเทศจีน เขาก็รู้ว่าพวกเราเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยนะในทีมเนี่ยพูดภาษาจีนได้ ก็โทรมาก็พูดเลยว่า ขอสอบถามหน่อยว่าคุณอยู่ในประเทศไทยหรือเปล่า คือเขาก็รู้ ข้อมูลที่เขาได้ก็คือเขารู้ว่าพวกเราอยู่ประเทศไทย เราก็ต้องตอบแน่นอนว่าเราอยู่ในประเทศไทย แล้วเขาก็แนะนำตัวเลยแต่ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนส่วนมากเนี่ยวิธีการแนะนำตัวเขาก็บอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเป็นพนักงานระดับสูง ในหน่วยงานรัฐ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง อะไรนะสถานีตำรวจระดับมณฑลระดับภูมิภาค หรือเป็นคนที่ติดต่อมาจาก ฝ่ายศุลกากรระหว่างประเทศ เหตุผลที่ติดต่อมาก็คือเขาได้รับ ข้อมูลว่า เจ้าของเบอร์โทรศัพท์นี้นั่นคือเราผู้รับ เป็นเจ้าของหรือเป็นหนึ่งใน contact ที่มีส่วนร่วมกับสิ่งที่เขาเพิ่งไปจับมา นั่นคือเขาเจอ พัสดุ ที่มีชื่อเราเป็นผู้ส่งหรือผู้รับ และข้างในมีพาสปอร์ตปลอมมีหนังสือเดินทางปลอม เขาก็เลยอยากจะติดต่อเพื่อประสานงานเพื่อขอข้อมูลเรา วิธีของเขาก็คือเขาก็จะหลอกล่อให้เราพูดและให้เราเชื่อ แล้วเขาก็จะโอนสายต่อ ถ้าสมมติเราไม่เชื่อเนี่ยเขาจะโอนสายต่อไปให้อีกหน่วยงานหนึ่งก็คืออีกแผนกหนึ่งของมิจฉาชีพ เพื่อ ให้เราเห็นว่าแล้วเขาจะวิดีโอคอลมาให้เราเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่จริงนะก็คือจะมีคนนั่งใส่ยูนิฟอร์มและ background ก็จะเป็นเหมือนกับในห้องทำงานหรือห้องประชุมที่มีทั้งธงชาติมีอะไรอย่างเงี้ย แต่มันปลอมหมด วิธีการพูดเนี่ย มันเหมือนการถูกฝึกมาให้คล่องและ เหมือนกับ ล้างสมองตัวเองมาระดับหนึ่งว่าเขาคือเจ้าหน้าที่จริง เมื่อเราคุยไปแล้วเราเกิดสงสัยหรือเราเกิดเริ่มไม่เชื่อใจเนี่ยเขาจะมีวิธีการพูดหรือเขาจะใช้อารมณ์ของเขาเนี่ย เพื่อโน้มน้าวเราหรือเพื่อข่มเราว่าเฮ้ยนี่เรากำลังคุยถึงเรื่องที่ซีเรียสนะคุณอย่ามาถามแบบนี้ได้ไหม แล้วคุยคุยคุยกันไปน่าจะคุยกันได้ครึ่งชั่วโมง นั่นเป็นครั้งแรกที่ได้คุยกับมิจฉาชีพด้วยภาษาของเขา ครึ่งชั่วโมง สุดท้ายเขาก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยได้ อัดเสียงตัวเองแล้วก็พูดคำที่เขาจะบอกว่าให้พวกเราพูด โดยเขาบอกว่าอันนี้เก็บไว้เป็นหลักฐาน เมื่อสมมติว่าเขาดำเนินการส่งเรื่องต่อแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ข้อความเสียงนี้จะช่วยเราได้ แต่พอเราก็รู้ทันเขา คือพวกเราก็แบบเถียงไปเรื่อยแล้วก็คุยแล้วก็ เฮฮาบ้างบางครั้งก็ขำๆก็แบบแหย่เขาบ้างเงี้ยแต่เขาก็ดูซีเรียสเขาก็พยายามจะโน้มน้าวตลอดว่าไม่ใช่นี่คือตำรวจอย่ามาเล่นอย่ามาขำมันไม่ตลกนะ แล้วสุดท้ายพวกเราก็ไม่อัดเสียงให้เขา ซึ่งพวกเรารู้อยู่แล้วว่า วิธีการหลอกของเขาคืออะไรทำไมต้องหลอกให้เราอัดเสียง ก็ จบ บทสนทนากับคนคนนั้นไป แต่หลังจากนั้นอาจจะเป็นเพราะว่า ใน ออฟฟิศ ของมิจฉาชีพเขานั่งด้วยกันหลายคน เหมือนกับที่เราเห็นใน YouTube นะมันนั่งด้วยกันหลายคนเรารู้ว่าเขาไม่ทำงานคนเดียวแน่นอน และเขาก็รู้ว่าไอ้คนเนี้ย เป็นคนไทยพูดภาษาจีนได้อยู่ในธุรกิจนี้ แล้วก็ฟังเขามานานขนาดนี้แปลว่าคนเนี้ยมีโอกาสสูงที่อาจจะเชื่อ ว่าเขาอ่ะเป็นเจ้าหน้าที่จริง เขาก็เลยเปลี่ยนคนเพื่อติดต่อกลับมาอีก ซึ่งช่วงนั้นน่ะระยะยาวมากๆ เพราะเราได้รับเบอร์โทรศัพท์จาก หลายหน่วยงาน เยอะมากๆ ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งบอกว่าตัวเองเป็นแค่พนักงาน ทั้งเป็นผู้ต้องหาร่วม โทรมาเยอะมากๆโทรมาเคลมว่าตัวเองเป็นเจ้าของ หนังสือเดินทางที่โดนจับเหมือนกันและได้เบอร์มาจากเจ้าหน้าที่และอยากจะให้เราอ่ะเหมือนกับให้ความร่วมมือ กับเขาที่เป็นผู้ต้องหาเหมือนกันจะทำยังไงให้พวกเรารอด หลอกล่อทุกวิถีทาง บางครั้งก็ไม่อยากคุยเนาะเรารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าพวกนี้มันคือมิจฉาชีพแต่ส่วนตัวคือ สงสัยไงว่ามันทำอะไรกัน ก็คุยกันมาตลอด เดาว่าเบอร์เนี่ย <laughs> เบอร์นี้ก็อาจจะอยู่ในฐานข้อมูลพวกเขาแล้วว่าเฮ้ยไอคนนี้มันรับสายนะมันรับสายตลอดแล้วมันพูดได้แล้วมันรับฟังด้วยนะ มันก็จะมีเบอร์โทรมาตลอดจนหลังๆก็เริ่มรำคาญ รำคาญก็ ไม่ได้ความร่วมมืออะไรก็ มันก็จบกระแสช่วงนั้นที่ว่า call center โทรมาหลอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ โมเดลนี้ก็หายไป มันก็จะเปลี่ยนโมเดลมาใหม่ละ ก็จะเปลี่ยนโมเดลมาเป็น โทรมาไม่ว่าจะเป็นหลอกลงทุนหลอกซื้อนู่นซื้อนี่ เพื่อนยืมเงิน นะเพื่อนยืมเงินเพื่อนของเพื่อนของเราไปยืมเงินไอ้คนนี้ไอ้คนนี้โทรมาทวงเงิน หลอกว่าจะเข้ามาหาอยากได้ที่อยู่ เจ้าหน้าที่ธนาคาร คือมันใช้ทุกวิถีทางเพื่อโทรมาทั้งภาษาจีนและภาษาไทย ก็ผ่านไปจนล่าสุด ได้คุยกับไอ้น้องคนนี้เป็นมิจฉาชีพ ก็หลายคนน่าจะได้รับ การติดต่อมาจากเบอร์ต่างประเทศที่ขึ้นด้วยแบบ+1 +88 +880หรืออะไรนะจำไม่ได้ พวกนี้เนี่ยโทรเข้ามามันก็จะเป็นเสียงดนตรีก่อนแล้วก็มีการพูด ด้วยคอมพิวเตอร์ สั้นๆว่าถ้าสมมติว่าต้องการพูดภาษาไทยกด1นะพูดภาษาจีนกด2ธรรมดาก็จะ กด2เลย กด2เลยอยากคุยเลย ฝั่งนู้นก็จะรับสายทันทีปุ๊บเร็วมากเลยแล้วก็ ส่วนมากถ้าสมมติว่าเรา ด่าเขาปุ๊บหรือว่าเราพูดอะไรที่ ไม่ได้เป็นไปตามสคริปต์ของเขาเขาก็จะวางสายตัดสายทันทีตุ๊บทันที ซึ่งเราก็ติดต่อกลับไม่ได้ คนที่อยากคุยก็ไม่รู้ว่าจะติดต่อกลับยังไง ก็ มีการโทรแบบนี้บ่อยมาก ตอนแรกก็ด่านะคนที่ติดตาม Facebook ส่วนตัวก็จะรู้ว่าบางครั้งแบบหงุดหงิดมากก็จะแบบด่าเสร็จก็จะไปโพสต์ให้คนอื่นเห็นว่าเฮ้ยวันนี้ได้ด่ามิจฉาชีพแล้ว มันเป็นช่วงเวลาเดิมๆที่โทรเข้ามา 9 โมง 10 โมงหรือไม่ก็ตอนบ่ายๆก็จะโทรเข้ามาแล้วถ้าโทรมาแล้วรับสายอีกไม่นานก็จะมีเบอร์ที่มันใกล้เคียงกัน ก็คือเบอร์+88เหมือนเดิมแหละแต่ข้างหลังก็เปลี่ยนโทรเข้ามาติดต่อกัน จนรู้สึกว่า ไม่อยากจะด่ามันละ ลองคุยกับมันดู มาโทรเข้ามาปุ๊บกด2ฝั่งนู้นฮัลโหลก็ฮัลโหลเลยอ้าวฮัลโหล ทำงานเป็นไงบ้าง <laughs> ทำงานเป็นไงบ้างฝั่งนู้นก็บอกว่าผมติดต่อมาจากหน่วยงานอะไรก็ว่าไปก็บอกว่าไม่ต้องแนะนำตัวหรอกรู้ว่ามาจากไหนอ่ะ ทำงานเป็นไงบ้างเบื่อไหม ถามตรงๆไปเลยคุยกับมิจฉาชีพเลยถามเบื่อไหมฝั่งนู้นก็บอกว่า ก็ ปกติมันเป็นงานก็ต้องทำตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามันพูดแบบจากใจจริงหรือว่ามันพูดเพราะพยายามจะโน้มน้าวเราต่อมันเหมือนกับเป็นสคริปต์ที่มันต้องเดินหน้าต่อ ก็เลยถามไปเลยว่า ไม่อยากเปลี่ยนงานเหรอ ไม่อยากเปลี่ยนงานเหรอโทรแบบนี้ทุกวันไม่อยากเปลี่ยนงานเหรอ ฝั่งนึงก็เงียบไปแป๊บหนึ่งก็เลยถามต่อไปเลยทันทีว่าอายุเท่าไหร่ ฝั่งนั้นตอบ23ตอบ23ปุ๊บตอนนั้นในใจคือรู้เลยว่า มันอยากคุย มันไม่ได้คุยเรื่องงานแล้วมันอยากคุยแล้วมันมีโอกาสที่จะคุย ก็เลยถามต่อว่าอายุ23แล้ว ก็เลยถามตอบไปทันทีเลยนะบอกว่าไม่อยากเปลี่ยนงาน อยากทำอย่างอื่นไหมล่ะ แล้วตอนนี้อยู่ไหน ถามตรงๆเลยบอกอยู่เมืองจีนแล้วพูดเลยนะว่าอยู่มณฑลไหนบอกว่าอยู่มณฑลนี้ ก็เฮ้ยมันอยากคุยหรือว่าชวนมันคุยดีกว่าวะ ก็ ยังไม่ทันได้ถามคำถามต่อไปเลย มันตัดสายทิ้ง กดตุ๊ดเลยตุ๊ดเลยนะตัดสายทิ้งก็ โอเคงั้น มันอาจจะไม่อยากคุยหรือมันอาจจะคุยไม่ได้ ตามที่เรารู้กันมาก็คือบางครั้งมิจฉาชีพอ่ะมันมีคนมอนิเตอร์อยู่ห้ามคุยห้ามเอาข้อมูลส่วนตัวพูดออกไป แต่ทุกครั้งที่มีเบอร์แบบนี้โทรเข้ามาก็จะกด2แล้วรับสายแล้วก็พยายามจะคุยคือมันก็จะเป็นเสียงเดิมๆเสียงผู้ชายอ่ะเดิมๆแล้วก็ ใช้เสียงที่ ค่อนข้างจะสุภาพในการแนะนำตัวแล้วก็ถ้าสมมติพวกเราไม่ให้ความร่วมมือมันก็จะกดตัดทิ้งไปก็ผ่านไปช่วงหนึ่งเลย ในใจก็อยากจะคุยต่อเนาะแล้วก็พยายามรับสายให้ระบบมันรู้ว่าเบอร์เนี้ยรับสายให้มีคนโทรกลับมาเรื่อยๆ ระบบก็จะวนเอาเบอร์เนี้ยส่งให้ call center คนอื่น โทรเข้ามาครั้งที่สองที่ได้คุย แต่ครั้งที่สองเนี่ยไม่ได้คุยแบบดีๆแบบนี้นะครั้งที่สองก็โทรปุ๊บรับสายปุ๊บ ถามเหมือนกันเลยบอกว่า โทรอย่างนี้ทุกวันได้เบื่อเหรอ แต่ครั้งนี้ <laughs> มันคุยแบบ มันก็อยากคุยแต่มันไม่เต็มใจที่จะคุย มันตอบมาว่า แล้วไงอ่ะ โมโหแล้วไงอ่ะเป็นภาษาจีน แล้วก็ค่อนข้างจะขึ้นเสียงด้วยทั้งที่ประโยคแรกของเขาคือแนะนำตัวเองว่าเขาติดต่อมาจากที่ไหนที่ไหน อ่ะทำงานยังไม่เบื่อแล้วไงอ่ะ ก็เลยขึ้นเสียงกลับบอกว่าโทรมาทำไมอ่ะ โทรมาทุกวันไม่เบื่อ ไม่รู้สึกรำคาญบ้างเหรอวันๆอ่ะใช้ชีวิตอยู่หน้า คอม โทรมาแล้วก็แนะนำตัวอย่างเงี้ยไม่เบื่อเหรอ มันก็ตอบมาบอกว่า ก็เบื่อแล้วจะทำไงอ่ะ ก็จะโทรทำไมอ่ะ ตอนนั้นก็รู้สึกอึ้งไปแบบเหมือนเฮ้ยจะด่ามันต่อดีกว่าหรือว่ายังไงดี ก็แต่ก็มาอารมณ์พาไปนะก็เสียงดังกับมันแล้วมันก็ ด่าสบถมา ประโยคสั้นๆแล้วมันก็กดสายทิ้งไป วันนั้นก็ได้นั่งคิดนะก็มีคุยกับเพื่อนอีกคนหนึ่งว่า เรามีโอกาสได้คุยกับมิจฉาชีพสั้นๆไม่เยอะแต่ก็ได้รู้สึกถึงแบบ ชีวิตสองคน นะคนหนึ่งที่เขา ไม่รู้เต็มใจทำหรือเปล่า สองคนเลยไม่รู้เขาเต็มใจทำหรือเปล่า แต่คนหนึ่งเขา มีความเรียกว่าอะไรนะเขา ไม่มีความสุขกับการทำงาน กับอีกคนหนึ่งเขาก็ รู้ว่านี่คืองานอ่ะ เขาก็เลยต้องพยายามแบบทำต่อไปแล้วก็ เมื่อมีคนได้คุยเรื่องอื่นด้วยเขาก็เปิดใจที่จะคุยทั้งที่มันน่าจะผิดกฎ ของการเป็นมิจฉาชีพนะเท่าที่เรารู้กันนะมันเป็นไปไม่ได้ที่แบบว่า คุณแนะนำตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่แต่สุดท้ายไปบอกว่าเป็นอายุ23 ก็เป็นประสบการณ์ที่ ก็แปลกใหม่ก็ไม่นานนะน่าจะแค่เดือนที่แล้วเอง แล้วหลังจากนั้นช่วงนั้นผ่านไป เบอร์โทรพวกนี้ก็หายไปพวก+1 +88อะไรพวกนี้ก็จะหายไปพวกเราก็เดาว่ามันเป็นแค่การทำงานของแค่คน กลุ่มเดียวเล็กๆไม่เยอะแล้วก็ใช้ระบบเนี่ยรันเบอร์แล้วก็ auto ใช้ คอมใช้ bot ในการโทรแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีการรับเมื่อไหร่เนี่ยระบบก็จะจ่ายงานให้คนที่นั่งเสียบ small talk รอแล้วก็ตอบ